ณ บัดนี้ จะได้พูดถึงเรื่องโลกในยุคปัจจุบันนี้กำลังเกิดความวุ่นวายต่างๆนานา ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากโรคร้าย จากโควิด โลกในยุคปัจจุบันนี้กำลังปั่นป่วนเร่าร้อนด้วยปัญหา เพราะผู้คนกำลังหันหลังให้แก่ธรรม โดยคิดและเข้าใจเองว่า ธรรมะและศาสนา จะเป็นสิ่งคอยขัดขวาง ความสนุกสนานถ่วงดุลความเจริญก้าวหน้า ในการแสวงหาวัตถุเครื่องปรนเปรอสนองตอบทางประสาทสัมผัส พูดให้ง่ายเข้าก็คือกามารมณ์นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้น พากันคิดไปว่า ธรรมะนี้จะทำให้เชื่องช้าไม่ทันคนอื่นเขา ในยุคโลกไร้พรมแดน ซึ่งกำลังแตกแตนไม่ติดกัน ทุกคนในสังคมกำลังเต็มไปด้วยการวิ่งเต้น ดิ้นรน ยื้อแย่งแสวงหา มือใครยาวสาวได้สาวเอา แทบจะกล่าวได้ว่า มีแต่มนุษย์อันตราย ไว้ใจกันไม่ได้ แม้แต่พ่อยังข่มขืนลูก ครูข่มขืนนักเรียน ตลอดจนพระสงฆ์ผู้เป็นแก่นแกนแห่งจริยธรรม ก็ไม่วายเว้น มีข่าวออกมาในทางเลวทรามอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว ทั้งหมดต้นเหตุแห่งปัญหาก็คือ ผู้คนพากัน ห่างเหินธรรม ประมาทธรรม ไม่เข้าใจคุณค่าแห่งศาสนธรรม การพัฒนาล้มเหลวประเทศชาติขาดทุน เพราะ ไม่ว่าจะเป็น นักการเมือง ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนขาดธรรม คลื่นมหาปลัยแห่งอธรรมกำลังถาโถมเข้าถล่มโลกมนุษย์อย่างน่าสะพรึงกลัว เดี๋ยวนี้เมืองไทยของเรา อันเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาได้หยั่งรากลงอย่างมั่นคง ยาวนานกว่า 2,000 กว่าปีมาแล้ว และ พอจะพูดได้ว่าเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีบาดแผล น่าจะแข็งแกร่งที่สุด บัดนี้ทรุดฮวบฮาบอย่างน่าใจหาย ด้วยลูกคลื่นแห่งอธรรม ประดังประเดมาพร้อมๆกันทั้งสามลูก เมื่อเจอเข้าพร้อมกันทั้งสามลูกนี้ เมืองไทยเราก็เจอเข้าเต็มเปาทั้งสามลูกคือ ลูกที่หนึ่ง อธรรมราคะรัตตา แปลว่ามีความกำหนัดฆ่าไม่เป็นธรรม ไม่ถูกธรรม มากชู้หลายผัวหลายเมียเสพสมกันมั่วไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเต้าศิษย์และอาจารย์ ลูกที่สองมิสมะโลภาวิภูตา โลภไม่เลือก โลภไม่พอดี โกงกันได้แม้สมบัติพระราชา สมบัติของศาสนา ของพระสงฆ์ เรื่องคอร์รัปชันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของผู้มีอำนาจ มีโอกาส ต่อมาคือลูกที่สาม มิจฉาธรรมาปเรตา ความเห็นผิดเป็นชอบครอบงำใจ เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ชาติก่อนไม่มีชาติหน้าไม่มี ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป จะเอาอะไรกับศีลธรรม ดังกล่าวมาสามประการเรียกว่าคลื่นแห่งอธรรม เพราะขาดธรรม ความเลวร้ายทั้งสามจึงประดังประเดดาษดื่นพอกพูนขึ้นรุนแรงขึ้น ทวีความเข้มข้นทุกขณะ ไม่มีทีท่าและแนวโน้มว่าจะทุเลาลง ปัญหาทางเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางสังคม ปัญหาทางสิ่งแวดล้อม ปรากฏการณ์วิปริตปิตปังชาติต่างๆนานา ทั้งหมดมันมาจากต้นตอทั้งสามประการนี้เอง อาธรรมราคารตา วิสมะโลภาวิภูตา มิจฉาธรรมาปเรตา ความกำหนัดกล้าบ้ากามอย่างวิปริต ความโลภมากอย่าง ไม่เห็นแก่ตัวเกินขอบเขต ความเห็นผิดเป็นชอบครอบงำใจ ทั้งสามอย่างดังกล่าวมาเป็นปัจจัยโยงใยให้แก่กันและกัน เกิดขึ้นรุนแรงขึ้น ปัญหาเหล่านี้นำมาซึ่งการ กินซึ่งกันและกัน ข่มเหงผู้มีกำลังน้อยกว่า ผู้มีกำลังน้อยกว่า ที่ชนิดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นะเหตัฏหะอัตถิธรรมจริยาสมจริยา บุญญกริยา กุศลกริยา อัญญมัญญขาธิกา วุตตินุภรมาลิกา เพราะเหตุที่พวกเขา ไม่ประพฤติธรรมไม่ปฏิบัติตามธรรม ไม่รู้จักประพฤติเพื่อความสงบ ไม่กระทำกรรมอันเป็นบุญ เป็นกุศล เขาจึงมีแต่การ กินซึ่งกันและกัน มีแต่การกินกันเอง มีแต่การเบียดเบียนผู้อ่อนแอกว่า อ่อนแอกำลังทรัพย์ อ่อนแอกำลังปัญญา กำลังแห่งอำนาจ กำลังแห่งโอกาส ดังเรารู้ เราเห็น กันอยู่ทุกวันนี้ นับวัน สถานการณ์โควิด นับวันรุนแรงขึ้น ไหนจะภัยจากโรคร้ายต่างๆนานา ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากน้ำ ภัยจากลม ภัยจากไฟ ภัยจากดินถล่ม <coughs> โลกในยุคปัจจุบันกำลังปั่นป่วนเร่าร้อน เพราะผู้คนหันหลังให้แก่ธรรม การพัฒนาก้าวไกล แต่จิตใจคนต่ำลง แย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโต ได้เท่าไหร่ไม่รู้จักคำว่าพอ คนเราถ้าหากว่าไม่รู้จักคำว่าพอ ต่อให้มีเงินร้อยล้าน ก็เป็นทุกข์ สุขอยู่ที่คำว่าพอ คือคนเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะเกิดการละโมบโลภมาก เปรียบเทียบคนสมัยก่อน จนแต่ไม่ทุกข์ คนสมัยนี้ ทุกข์ แต่ไม่จน ทุกข์กับจนต้องแยกแยะนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน คนจน แต่ไม่ทุกข์ คนแต่ก่อนนั้น ตากแดดตากฝนหาอยู่หากินไปตามท้องไร่ท้องนา ถึงเวลาก็กลับเข้าบ้านก็นอนหลับสบาย ไม่วิตกกังวล ไม่มีหนี้มีสิน มีอยู่มีกินก็มีความสุขได้ นั่นน่ะคือจนแต่ไม่ทุกข์ คนสมัยนี้ ร่ำรวยมีเงินมีทองหลายอย่าง คนเราปัจจุบันนี้ ทุกข์แต่ไม่จน คำว่าทุกข์แต่ไม่จน คือมีเงินหลายร้อยล้าน มีกิจการหลายอย่าง นอนก็ นอนอยู่ในห้องแอร์ แต่ใจเขาก็เป็นทุกข์ ใจเขาไม่มีสุข เพราะเขาไม่รู้จักคำว่าพอ อันนี้ได้เท่าไหร่ อันนั้นขาดทุนไหม ถึงจะนอนในห้องแอร์ ก็นอนไม่ค่อยหลับ ร่างกายเย็นสบาย แต่ใจมันเร่าร้อน เพราะไม่รู้จักคำว่าพอ ถึงเวลาจะนอนห้องแอร์ ก็เป็นนรกติดแอร์ จิตใจมีแต่ทุกข์ ฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนนั้น ให้รู้จักคำว่าพอ พอมี พอกิน พอใช้ พอจ่าย ก็มีความสุขได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะมี หลายสิบล้าน หลายร้อยล้าน ให้มองคนที่ เขาจนกว่าเราก็ยังมี คนนี้ เท่านี้แหละคนเราก็มีความสุขได้แล้ว สอนใจเราให้รู้จักคำว่าพอ เพราะสุดท้าย ทุกคนยากดีมีจนทุกคนก็ต้องตาย หันมามองดูเรา หันมามองดูใจเรา ทำอย่างไรใจเราจะมีสุข ทำอย่างไรใจเราจะไม่ทุกข์ ก็ขอให้เก็บไปคิดพิจารณาดู ตั้งใจทำแต่คุณงามความดี เอาใจเขามาใส่ใจเรา ตนเองไม่ปรารถนาสิ่งใด อย่าทำสิ่งนั้นกับคนอื่น ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศขาดคนดี สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นประสบแต่ความสุข ความเจริญ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจังไร จงได้มลายหายไป ให้มีแต่ความสุข ความเจริญ ทุกท่าน ทุกคนเทอญ สาธุ